จะเป็นไปได้จริงๆหรือครับที่ประเทศไทยที่เรารักจะมีอนาคตที่สดใสภายในไม่กี่ปีเอาเป็นแบบที่ว่าเป็นแบบที่งดงามน่ารักด้วยนะเป็นแบบที่เราไม่ต้องไปว่าใครไปบังคับใครให้ต้องเปลี่ยนเป็นแบบที่เราจะเต็มใจยินดีเห็นดีเห็นงามกันโดยทั่วไปเรามาดูความเป็นไปได้กันครับนึกภาพที่ข้อมูลข่าวสารประมาณนี้นะครับไปถึงพวกเราคนไทยเนี่ยจำนวน20ล้านคนจากนั้นครับจะมีอยู่แสนคนที่มาเริ่มสนใจที่จะทำให้มันเกิดขึ้น จะมีอยู่หลักหมื่นที่เริ่มทำได้ต่อเนื่องหลายวันหน่อยแล้วนึกภาพที่มีหลักพันคนเนี่ยทำได้จริงๆคือทำให้ตนเองดีขึ้นไปรวมกลุ่มกันทำให้เกิดสิ่งดีๆขึ้นในบ้านเมืองพี่ครับคนเราเมื่อเห็นว่าอะไรดีๆแล้วเนี่ยจะเกิดทยอยดีตามกันคือคนหลักพันที่ทำอะไรดีๆขึ้นมาแล้วนี่แหละจะมีคนที่เหลือเนี่ยทยอยทำตามกันนี่นั่นล่ะครับคือคำตอบที่ประเทศไทยที่เรารักจะมีอนาคตที่สดใสแบบเพิ่มขึ้นทีละนิดต่อไปครับเรามาดูอีกความเป็นไปได้ก็คือการที่ในสังคมใหญ่คือบ้านเมืองเราเนี่ยย่อมมีคนที่เก่งดีใจบุญและพร้อมที่จะช่วยเหลือคนอื่นอยู่แล้วนึกภาพคนที่ไม่ได้แค่ ทำให้ตัวเองดีขึ้นแต่ยังสามารถไปสร้างสรรค์อะไรบางอย่างช่วยให้คนอื่นๆทยอยดีขึ้นได้อีก ท่านครับ ทั้งหมดนี้นะครับมันจะมีความเป็นไปได้ที่ง่ายมาก เมื่อพวกเราครับ ผมไม่อยากบอกว่าไม่นิ่งเฉยคือเราไม่จำเป็นที่ต้องไป ต่อสู้ไปไฟอะไรแต่ง่ายที่สุดครับอย่างเช่นทุกวันนี้ครับผมก็จะขออนุญาตนะครับอย่ารำคาญผมผมจะบอกต่อวิดีโอนี้ไปตามช่องทางต่างๆเผื่อว่าจะมีพวกเรามาดู จากนั้นนะครับอาจจะมีพวกเราบางคนที่เริ่มไปดูครับใน YouTube พิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับ15คนเรามีดีขั้น15ไล่ไปเรื่อยแรกๆมันอาจจะแบบไม่ดีเท่าไหร่เพราะว่าผมเจตนาที่จะให้พวกเราเนี่ยได้รับข้อมูลแล้วเอาไปคิดต่อเองเพื่อให้เกิดการแตกหน่อแตกกอทางความคิดดีๆด้วยตนเองก่อน แต่พอ 15/2 15/3 /4 จะเป็นเหมือนเฉลยแนวทางที่ชัดเจนครับ อยากให้เรา ไม่แค่ฟังวิดีโอนี้ผ่านๆแต่อยากให้ฟังซ้ำแล้วลองไปนึกว่าเมื่อเรามีใจเมื่อเรา ต่างไปหาคำตอบที่มันชัดเจนแล้วเรามาร่วมลงมือกัน ทำให้ ตัวเราเองดีขึ้นทำให้กลุ่มพวกเราดีขึ้น นำไปสู่การที่ประเทศไทยที่เรารักเนี่ยมีอนาคตที่สดใสแบบดีๆแบบทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเต็มใจยินดีเห็นดีเห็นงาม คือไม่บังคับใครอะพี่นะครับก็ ผมก็พูดไม่เก่งหรอกแต่อยากให้คิดง่ายๆว่าพี่ครับ ไม่คิดมาก ฟังซ้ำลองนึกจากนั้นครับ ไปบอกต่อกันครับพี่ๆคนดังดาราพี่ๆสื่อมวลชนครับไปหาช่องทางซิจะทำให้คำถามง่ายๆแบบนี้เนี่ยประเทศไทยที่เรารักมีอนาคตที่สดใสแบบดีๆแบบงดงามน่ารักเนี่ย ไปถึงพวกเราอ่ะ มันจะทำยังไงครับพี่นะครับแล้ว คำตอบที่ผมมีเนี่ย มันก็เป็นคำตอบที่ผมเองก็มั่นใจนะ แต่จะมีคนที่เก่งดีใจบุญที่มีใจพร้อมที่จะช่วยคือคนไทยรักกันได้อะ ไปพัฒนาคำตอบที่ดีกว่าคำตอบวันนี้ก็ดีแล้วแต่คำตอบวันข้างหน้ายังดีกว่า วันนี้พวกเราคนไทยมีใจร่วมลงมือกันทำเราทำงานทุกวันนี้เนี่ย ก็เพื่อสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองเราถูกต้องไหมครับ แต่วันหน้าเราทำได้ดีกว่าทั้งหมดครับ มันเริ่มได้ด้วยการจุดติดกระแสดีๆครับกระแสดีๆส่งเสริมให้สิ่งต่างๆดีขึ้นกระแสดีๆเป็นการป้องกันสิ่งไม่ดีบางครั้งนะครับมีคนที่อาจจะ เจตนาหรือไม่เจตนาก็แล้วแต่กระทำบางอย่างที่มันเป็นผลเสียต่อบ้านเมืองก็ป้องกันทั้งส่งเสริมให้สิ่งต่างๆดีขึ้นนะครับกระแสดีทั้งป้องกัน ให้สิ่งที่ไม่ดีเนี่ย คือลดทอนลง ให้เกิดขึ้นน้อยๆลงฝากด้วยนะครับ เรามาช่วยกันครับอารมณ์ง่ายๆเรามาช่วยกันครับลองกันดูสักตั้งครับขอบคุณมากนะครับ